ครับก็สวัสดีนะครับ สวัสดี วันนี้วันอังคารนะครับยี่สิบห้าพฤษภาคมนะครับ ครูก็จะมาสอน แบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ชั้นป สอง ต่อนะครับ วันนี้ หน้าเดียวนะครับ ทำแค่หน้าเดียวพอนะครับ อ่านโจทย์ก่อนนะครับ ข้อสองเขียนตัวเลขแสดงจำนวนและเขียนในรูปกระจายนะครับ รูปกระจายคืออะไรอ่ะเดี๋ยวมาดูนะครับ สิ่งที่โจทย์ให้มาคือตัวเลขหนึ่งจำนวนนะครับ ในข้อหนึ่งคือสี่ร้อยห้าสิบสองนะครับ อะไรอยู่ในหลักร้อยมีค่าเท่าไหร่นะครับ ถ้านักเรียนได้ทำหน้าก่อนหน้านี้นะครับ หน้าสิบหน้าสิบเอ็ดก็จะพอทราบบ้างนะครับ สี่อยู่ในหลักร้อย นะครับ มีค่าเท่ากับสี่ร้อยต่อมาต่อมานะครับ อะไรอยู่ในหลักสิบ ห้าครับ อยู่ในหลักสิบมีค่าเท่ากับห้าสิบครับ ต่อมาครับ สองอยู่ในหลักหน่วยมีค่าเท่ากับ สองนะครับ เขียนในรูปกระจายเขียนยังไงครับ รูปกระจายคือเอาด้านหลังเนี่ยมาเขียนนะครับ เริ่มจากด้านบนเนี่ยสี่ร้อยบวกเชื่อมด้วยเครื่องหมายบวกนะครับ บวกห้าสิบบวกสองลักษณะนี้นะครับ อันนี้โจทย์ ในแบบฝึกหัดเขาจะให้มาเราเขียนเติมอย่างเดียวนะครับ แต่ถ้าเป็นในหนังสือทำในสมุดเนี่ยเครื่องหมายบวกอะไรพวกนี้นะครับ นักเรียนต้องเขียนเองนะครับ ตัวที่เป็นตัวสีดำอย่างเงี้ย ในหลักร้อยมีค่าอย่างเงี้ยต้องเขียนเองนะครับ แต่กรณีนี้นะครับ ในแบบฝึกหัดเขามีมาให้นักเรียนแค่เติมเลขอย่างเดียวนะครับ ที่สำคัญเราต้อง ทำเองนะครับ ฝึกทำเองจะได้รู้ว่าเลขตรงนี้มาจากมายังไงมาจากตรงไหนนะครับ ส่วนข้อสองข้อสามข้อสี่นะครับ ฝากเป็นการบ้านให้นักเรียนทำวันนี้นะครับ ไม่เยอะเกินจนเกินไปนะครับ สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ฝากไว้เท่านี้ สวัสดีครับ